เย็นดีเลยพี่น้องคนนี้ลายคู่ขนาดนี้ครับ มีประตูใส่อีก อืมเหมือนมอนสะพานขามเนาะ
แม่น
สะพานขาม ขึ้นมาอยู่ไปขึ้นอยู่ยะไป
สวนป่า
อ่า
สวนกงแล้
อ่า สอนกุ้งสอนปลาเนาะ อ๋อ พอได้ว่าต้องซื้อเนาะ
โดย
อ่าไปสอนได้อยู่มันอยู่บ่น้องออย
แม่น
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมากะ ฝนตกโปรยปลายกำลังหยุดพี่น้องเอ้ย อ่าลมโชยมาเย็นจ้อยจ้อยบาดนี่พี่น้องเนาะ <laughs> ช่วงหน้าฝนนี่กะเนาะไปทางใดกะเปียกๆแต่กะธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เขียวขจีอยู่พี่น้องเอ้ยตามภูตามผาเนาะ เอาวันนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวบุญสาละวันเนาะพร้อมด้วยสามก๊กสามเคยทีมงานเฮาเพิดสุขุสุคนบริษัทเนาะ อ่าได้มา พากัน มาเบิ่งเฮือนซานลานแป้นของน้องออยหรือว่าทางครอบครัว ของน้องออยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังใดกินอยู่จังใดเนาะทางวนก็ยัง อ่าบ่เคยได้ขึ้นมาเบิ่งเฮือนน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเนาะก็มีคอมเมนต์ เข้ามาว่าก็อยากให้ทาง อ่าทีมงานเนาะมาเบิ่งทางครอบครัวน้องอ้อยแน่ว่าซั่นเนาะกินอยู่จังใด เนาะพากันอยู่กันนอนจังใดมีครอบครัว ครอบครัวมีกันจักคนเนาะเดี๋ยวก็ไปหับไปชมกันมื้อนี้เมื่อวานบุญก็ได้ ไปเยี่ยมไปยามหรือว่าถามข่าวมาสัมภาษณ์น้องเพิ่นอยู่เฮือนน้องทายและน้องไม้นะน้องเพิ่นก็โอ้บาจา อ่าพูดคุย ถือว่า อ่าคล้ายๆน้องปูนาว่าซั่นพี่น้องเนาะเสียงพูดเสียง อ่าเวลาเพิ่นพูดคุยนำบ่บุญหั้นนะพี่น้องแล้วก็น้องเพิ่นก็จื้อจำทีมงาน อ่าได้เกือบหมดทุกคนว่าซั่นพี่น้องเนาะแล้วน้องเพิ่นก็อยากพบอยากพ้อทางบ่อเตียงทองเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าทางบ่อเตียงสิเดินทางลงใต้หรือบ่เนาะมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าทางบ่อเตียงก็ไปเฮ็ดเฮือนทางพูนพี่น้องภาคเซพู้นเนาะ น้อง อ่า ใช่พาไปว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะแต่จังว่ากันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ไปหาทางน้องออยก่อนเนาะ ก่อนอื่นพี่น้อง ขอกราบทักทายสบายดีสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเนาะว่าอยู่ในต่างประเทศหรือว่าทางฝั่งไทยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวัน แล้วก็โอ้ยพี่น้องเนาะทางทาง อ่าฝั่งไทย แนวชายแดนกัมพูชาพี่น้องเนาะจังไดก็ ขอเป็นกำลังแรงใจ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองในการ เกิด อ่าปะทะกันในรอบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้ อ่า ทุกคนเนาะ อ่าพ่อแม่ประชาชนหรือว่า อ่าทาง กองทหารไทยเนาะ จงมีความปลอดภัย เนาะ อ่าในการ อ่าสงครามในครั้งนี้ก็ว่าซะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะจะได้ก็สู้ๆเด้อขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง บ่สุขสุขคนเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้กันได้กับพี่น้องเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยไปหาทาง น้อง ออยก่อนว่าซั่นพี่น้องเนาะไป ว่าบุญ คิดออกแล้วพี่น้องกันเนาะ อ่าเมตู้คนนี้เนาะอยู่เฮือนหลังนี้พี่น้องเนาะ อ่าที่บุญเคยได้พบเพิ่นอยู่ แคมทางที่เพิ่นแบกฟืนหั้นนะพี่น้องเอ้ย แบกฟืน ที่ว่าสิเป็นลมหั่นแหละเนาะอ่าแบกฟืนมาจูฟืนจูไฟว่าซั่น อ่า น้องเพิ่นก็หาทางยายเพิ่นก็ หิวน้ำว่าซั่นเนาะวุ้นก็เลยให้กับลุงจันทร์ให้เพิ่นกินน้ำเมื่อยมีแห้งมาส่งเพิ่นฮอดเพื่อนอยู่นี่แหละพี่น้องวุ้นจื้อได้แล้วเนาะ อ่าเป็นญาติเนาะหรือว่าเป็นแม่ตู้ของ น้อง ออยนี่เองเนาะเดี๋ยวไปหาทางน้องออยเพิ่นจังให้น้องออยเพิ่นพามาเบิ่งให้ข้าวต้มขนมเพิ่นพี่น้องเนาะ อืม เป็นจังไดเด้เนาะสบายดีเด้อ น้องออย อยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่บ่ ป้าอันนี้ว่าบอลเข่าเบาคนหลากขาดเมื่อกี้นี่เนาะ อ่ามันคาตะปูนี่นี่ คนเอาตะปูตอกกันไว้ย่านบันไดเลื่อนเนาะ บ้านมันย่านเมินออกข่างเนาะ เอ้พี่พี่น้องเลยเนาะ อ่า อ๋ออีหลาน้องอ้อย ยังบ่เคยมาเฮือนมาซานน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะเอาบุญก็ได้ อ่ะขออนุญาตหนีบไม้หน่อยอีหล่า อืม อืมอันนี้แม่นพนักหรือว่าบอล ล้างถ้วยล้างบ่วงบ่ล่ะนี่
แม่น
อ่าตรงสายค่าให้น้ำฝนหยดลงมาพอดีเนาะ โอ้ขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่เด้อ
โดย
โอ้โดยโดยโดย ใช่ฮะเขาไปเบิ่งบอลรับบอลนอนนะเบิ่งอีหล่าจะนอนอยู่ไส นอนกับไผแน่
เรานอนทางนั้น
อืม โอ้ มีทางนี้อีกบ่นี่
โดย
โอ้ อันนี้ไผสนอนลูก
แม่กับน้อง
แม่กับน้องนอน
โดย
เออ เป็นเฮือน ครัวกับว่าแม่นเนาะ
อืม
อ่ามีบอลจูฟืนจูไฟอยู่นี่พี่น้องไอ้พี่ อาสารกระตงกระตากระคงกระขอกไผสารนี่ลูก
บ่รู้ เราซื้อ
อ๋อซื้อมาบ่
โดย
เออคิดว่าทางครอบครัวจะเฮ็ดเองนะ
บ่เป็น
บ่เป็น
โดย
เออ เออก็บ่ได้ฮู้เนาะฝนตกแห้งจังได๋ก็บ่ได้ฮู้เพราะว่า
แม่
กำลังเฮ็ดแล้วบ่ลูก
แม่น
เฮ็ดแต่โดนแล้วบ่นี่
เฮ็ดนาแต่ปีนี้
เออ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  โอ้ย อืมอืมอืม อันนี้ยังอันนี้
บ่ฮู้จักว่าเอิ้นว่าแนวใด
อันนี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังเนี่ย
เฮ็ดเอาไปตองหนูแม่
อ๋อบอนกับดักหนูนี่บ่
โดย
เออ ใช่ฮะ เออ แห้วเนาะ
อืม
กับดักก็ว่าแม่นภาษาลาวว่าแห้วพี่น้องเอ้ยบัดบุญว่าแห้ว แห้ว จับหนูจับสัตว์ป่า
โดย
<laughs> เอามาย่างไฟไว้ให้มันนั่นไอ้มันมันไอ้เหนียวเนาะ อืม เอาเอาตะกู้ก่อนซะเนาะ โอ้ เออเอาสบายดีปาลุงอีกเทื่อนึงแน่
สบายดี
อืมอยู่กับไผได้เฮือนเนี่ยนะ
อยู่กับเอื้อย
ใช้เอื้อยเจ้า
พู้นทางนั้น
อืมเอิ้นมาพี่เบิ่งหะ โอ้เฮือนเรามีฮูมาทางนี้อีกพี่น้องเลยเนาะ
ย่อย ย่อย
อ่า ต่อกันมาพี่ โอ้ คือสิเย็นดีเนาะบ่ฮ้อนเนาะ
โดย
อ่า อ่าอันนี้ว่าเอื้อยนะ
โดย
เออเอาลูกหลานตะกู สบายดีป่ะลุงนะไว้ เออพี่นั่งพี่ นั่งน้องพี่ เออนั่งจบเจียนั่งจบเจียนั่งขึ้นน้องเนี่ยไว้
ย่อย
นี่
อันนั้นคือ
เออนั่งงามเออพับเพียบผู้หญิงไปสินั่งแบบนั้นเนาะ
ไม่อยู่
นั่งงาม <laughs> เออน้อง ชื่อยังไงก็เอื้อยเจ้า
ย่อย
ย้อย
โดย
น้องย้อยอายุจักปีล่ะลูก
สิบห้า
สิบห้าปี มีผู้บ่าวแล้วบ่
บ่มี
เออบ่มีผู้บ่าวเนาะ อ่าคิดว่าเพราะว่าส่วนหลายคนทางนี้สิบห้าสิบหกปีจะได้ ผัวแล้วเนาะ อ่า ยังบ่มีผู้บ่าวก็ดีแล้วเนาะซอยพ่อซอยแม่หาอยู่หากินก่อนเนาะ
โดย
อืม อ้าย พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
ได้หยังกินมาเนี่ย
หน่อไม้แกงหน่อไม้
อืมแกงหน่อไม้ผู้ใดแกง
โดย เอื้อย
เอื้อยนี่เบิดแล้วบ่ มากินตอนเพลบ่ มากินตอนแลงอีกบ่
บ่
อืม
ตอนแลงก็หมด
อืม โอ้แกงหน่อไม้ก็เป็นแซ่บอยู่บ่เนาะ
<laughs>
โอ้โห
แซ่บอยู่
อันนี้เอื้อยผู้ที่สองแม่นบ่
โดย
ผู้โกกนะเอาผัวแล้วเนาะ
โดย
เออเพิ่นไปเอาผัวอยู่บ้านใด
บ้านตาแฮ
บ้านท่าแฮ
โดย
บ้านตาแฮ
บ้านตาแฮ
บ้านตาแฮ ทางไหนเนาะ
ไปเข้าเข้าทางบ้านสมูน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อไปทางบ้านสมูล พุ่นเนาะเออ แถวบ้านเอื้อยน้องแช่พี่น้องเพิ่นเคยไปอยู่ เพราะเราจะคุ้นๆอยู่เนาะ โอ้มื้อนี้เนาะมีโชคล้นทัพพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มีข้าวสารเนาะห้าสิบกิโล ล่ะขนมนมเนยมีไข่พี่น้องเอ้ยโอ้ยดีมุกดีใจนำหลายเด้อ
โดย
อ่า อ่าจ้ะเป็นทางบ่าวเพิ่งบ่าวเพิ่งเคยหล่าบ่มามอบให้
โดย
อืมเคยได้แบบนี้อยู่บ่น้องละ
บ่เคย
อืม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 ครั้งแรกบ่อืม <laughs> อันนี้พ่อแม่นอนอยู่นี่บ่
พ่อนอนทางนั้น
ไผจะนอนนี่แม่
แม่กับน้อง
แม่กับน้อง
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะใช้หาใช้ผ้าอุ่นไปเบิ่งเบิ่งทางน่ะ
<laughs>
อืมโอ้ลิฟต์เข้ามาทางนี้อีกพี่น้องเอ้ยอืมอืม
ทางนี้
สอดพี่โอ้สอดพี่เลยอ่า
เลย เรานอนบ่อนนี้กับเอื้อย
นอนอยู่นี่เจ้าเอื้อยเนาะ
โดย
อ่า รวมทั้งหมดทั้งมวลมีคนนอนจักคนก็
ทางนี้สี่คน ทางนั้นสี่คน เป็นแปด
แปดคน
โดย แล้วเก้ากับอายะ
เก้าก็อายะ
โดย
อายะเจ้าบ่ผู้นั้นน่ะ
แม่น
เออเพิ่นแยกไปนอนอยู่พุ่นบ่
โดย กินนำกันเขา
อ่า กินข้าวนำกันแต่ว่ายามนอนไปนอนอยู่พุ่น
โดย
เออนี่วุ้นซื้อขนมมาเนาะ
โดยขอบใจ
ให้เจ้าไปให้อายะเด้อเพราะว่าเจ้ามีกินแหละเนาะ
โดยขอบใจ โดย
ให้เจ้าน้อยเอาไปให้อายะเพิ่นเด้อเพิ่นเฒ่าแล้วเด้อ
โดย
หาขนมคนเฒ่ากินได้อยู่พี่น้องขนมไข่เนาะโอ้เข้ามาในเย็นดีเนาะเออฝนบ่รั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ หัวแต่มันบ่หลาย
หัวบ่หลาย
โดย
อืมที่ตะภาพใส่เย็นดีเลยแบบนี้บ่นี่เปิดก็ได้บ่นี่
ได้
โอ้ฮึบโอ้สว่างขวกเลยอ่าเปิด
เปิดทางนี้เห็นทาง
อ่าเปิดหน้าต่างชมวิว
โดย
อ่าอืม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 คักแล้วสาพี่น้องเนาะเย็นดีเด้เฮือนเพิ่นก็ได้อันนี้รูปสมัยพอยังหนุ่มบ่
แม่นยัง
อ่า
ยังอยู่เอื้อยกก
อันนี้บ่เอ่ยกกนะ
บ่แม่
แม่เพิ่นนี่เนาะ
นี่เอื้อยกกตัวนี้
อ๋อเอ่ยกกผู้นี้
ตัวนี้ แม่น
อ่าอายะ
อันนี้ยะ โดย
ใช้เจ้าผู้ใด
ผู้นี้ค่ะ
เออโอ้งามเด้
นี่ ผู้นี้น้องชาย
โอ้ อ่า
ผู้นี้พ่อ
เพิ่นไปถ่ายรูปแล้วเพิ่นแต่งอยู่ในคอมเนาะ
แม่น
เพิ่นแต่งให้พี่น้องเอ้ยใส่ทรงใส่เสื้อเพิ่นก็แต่งให้เบิดเลย <laughs> โอ้เอาไว้เก็บไว้เบิ่งเป็นที่ระลึกเนาะ
โดย
อืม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 อยู่นี่จะตั้งแต่เจ้ายังน้อยพู้นบ่
บ่ ยังน้อยอยู่เรือนหลังนั้น
อ๋อยังน้อยอยู่เรือนหลังน่ะ
โดย
อันนี้เพิ่นต่อออกมาเนาะ
แม่น
พากันสร้างกันสร้างเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ยอืม อืมอืมอืม บ่ฮู้ว่ามื้อนี้ทางบ่เตียงเพิ่นสิมาหรือบ่เนาะ
โดย
เพิ่นก็เวียกหลาย เพิ่นก็ไป เวียกหลายไปทางอื่นแหน่สิว่าเดินทางปากเซนี่ เบิ่งในโทรศัพท์เอา
บ่มี
ฮะ
บ่มี เบิ่งกับน้องทาย
เอ่อเบิ่งกันทางท้ายโทรศัพท์บ่มีซัก
โดย
อืม
หรือว่ามีก็บ่มีบ่อนสาก
อ๋อ บ่มีไฟบ่
แม่น
อืม บ่มีไฟ คือเก่าสมีโทรศัพท์ก็มีบ่บ่สากเนาะ เวลาน้องทาน้องน้ำไม้มันแบตเบิดได้สามสากใส่เนาะ
สากอยู่เรือนหมู่
อืมเสียเงินบ่
บ่
บ่ได้เสียเงินเนาะ
โดย
อืม
เรือนเรือนเรือนน้องน้องพ่อ
คนน้องพ่อ
โดย
อืม
พ่อพ่อเอิ้นว่าแม่ลาวป้า
อืม
พ่อเฮาคือคือกัน
อืม อันนี้เฮือนหลังนี้พอจะสร้างเนาะ
โดย
พอจะพากันเฮ็ด อ่า ไปไปไปชุบไป เออเย็นดีเลยพี่น้องคนนี้ลายคู่ขนาดนี้ครับ เห็นมีประตูใส่อีก อืมเหมือนบอลสะพานขามเนาะ
แม่น
สะพานขาม อืม คักกะลีเนาะ อยู่งอมแงมพี่น้องเลย โอ้ยเย็นเย็นเย็น อ่า อ่าข้าวสารอาหารแห้งนี่เพิ่นนำมาให้ทางน้อง อ่าขอบบุญคุณเพิ่นแล้วบ่
แม่น
อืม เป็นผู้ใหญ่ทางใด
ทางประเทศไทย
ทางประเทศไทย
โดย
อืม คนไทยเพิ่นน้ำใจดีใจงามเนาะ
โดย
อ่า ตอนนี้ทางบ้านเพิ่นรู้ว่าเพิ่นเป็นหยังอยู่ช่วงนี้
บ่รู้
อืมตอนนี้ทางบ้านเพิ่นกำลัง อ่า ถือวิกฤต สงครามยิงกันเนาะ
อืม
เพิ่นกำลังยิงกันอยู่เนาะ จั่งใดฝากให้ทางน้อง ออยเนาะ
โดย
ฝาก อ่าอวยพรอวยชัยให้เพิ่นแหน่ให้เพิ่น อ่า บ่ให้มีภัยคุกคามเนาะขอให้ตลอดปลอดภัยให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเนาะ
โดย โดย
อ่า
ขอบใจเด้อให้ ทางหมอพ่อใจดีแม่ใจดีและอ้ายใจดีเอื้อยใจดีและทางน้าบ่าวพ่อน้าบ่าวและทางทีมงานและทางป้าลุงให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงไปทางใดมีแต่โชคดีให้อายุยั่งยืนนอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินล้าน
อืม อืม อืม
ปรารถนาสิ่งใดขอให้รวยสิ่งนั้น สาธุ
อืมแล้วก็ขอให้เพิ่นปลอดภัยเนาะจาก
ขอให้
อืม
คนที่ปลอดภัยในเด้อ
โดย
ขอให้ เอฟ ซี กดในเด้อทางช่องบ่าวบุญ สาละวัน
อืม <laughs> โอ้ยเข้าใจว่าเข้าใจเว้าเด้พี่น้องเนาะเออใช้เอาขนมไปหาอายะจะไปอืมเอานมให้เราแน่ลูกหล่ะนมจักกล่องหนึ่งเด้อ
โดย
เออไปให้เราให้เราเป็นคนเฒ่าให้เรากินนมกินขนมกินข้าวกินนมเด้อ
โดย
อืมดูแลเราเนาะความเรายังอย่างนี้เนาะยังมีชีวิตอยู่ยังมีเหือมีแฮงอยู่นำเฮาไปเบิ่งเบิ่งเอาเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่อายะเนาะ
แม่
อืมเจ้าก็แพงอยู่บ่อายะ
แพง
อืมมันกำลังเฮ็ดหยังอะโอ้กำลังสานพี่สังอยู่เออ
อืม
สบายดีเออ
เออสบายดีอายะ
สบายดีสบายดีเออ
เฮ็ดหยังอยู่แม่นี่
ชาชวิง
สานสวิง
โดย
อืม <laughs>
ชานให้เรือแล้วลูกหลานลูกหลานช้อน
อืมสอนให้ลูกหลานสอนเฮ้ยลาขึ้นไปอยู่ไปขึ้นอยู่อายะไป
โดย ชวนปลา
อ่า
ชวนกงเด้อ
อ่าสอนกุ้งสอนปลาเนาะอ๋อพอได้บ่ต้องซื้อเนาะ
โดย
อ่าไปสอนได้อยู่มันอยู่บ่น้องออย
ได้ชนบางที
แม่น
อืมแม่ก็ไปสอนเนาะ
โดย
ตอนนี้แม่ไปใช่ค่ะ
แม่ไปคุณฮัก
เป็น
ขุดหากบ่
โดย
ขุดหยังเกาะ
ขุดหาก
คุณฮักเขาขายแน่
อ๋อหากยานะ
แม่
เออที่ว่าเพิ่นซื้อนะบ่
โดย
เออเพิ่น
โลสิบพัน
โลสิบพันพู
โดย
โอ้
ซื้อเขาเลยนะ
เออได้พอได้มาซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
โดย
โดย
อ่า
โอ้ยบ่
ตอนนั้น
มื้อนี้มื้อนี้มีทางผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยซื้อข้าวมาให้ลูกหลานจุมเจ้าเด้อ
โดย
อ่าซื้อข้าวมาให้ห้าสิบโล
โอ้ยใจละลายให้ให้หังให้มีให้อยู่ดีมีแหงลูกเอ้ย
อ่า อืม
เจ็บอย่าได้ใครอย่ามี
อืม
ให้ร่ำให้รวย
โดยอืมห้าสิบโลนี่หรือว่ากระสอบหนึ่งนี่
โดย
กินได้ดนอยู่บ่น้องออย
บ่รู้ บ่เคยซื้อ กินแต่ข้าวโล
อ๋อ
เขาโดย
ข้าวโลโลหนึ่งนี่บ่
โดย
โลหนึ่งนี่กินได้
หนึ่งมื้อ
หนึ่งมื้อเนาะมื้อละโลเนาะ
โดย โดย
โดย
อ๋อคือว่ามื้อละโลนี่ก็สำหรับเพื่อนเรานี่ยังน้อยเด้เนาะ
แม่น
เออแปดคนเก้าคนจังจะอายะเนาะอืม
เขาเออยากินมาลายเบิ่งเขานี่โอ
อ่า
้ แกงก็บ่มีนี่
อ่า
กินท่าแมลงอีกนี่
<chuckles> อ่า
แต่เช้านะคือแมลงกินนี่
อ่า
กินบ่หมด
<chuckles>
ไข่เลย
อ่า
มันมีอาหารกินกินแต่ข้าวละลาย
อ๋อ อืม ซุมเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังอยู่บ่
แม่นเฮ็ดไร่
ปีหนึ่งได้จักสอบ
ประมาณ ประมาณสิบสอบ
อืมสิบสอบนี่ก็ กินประมาณจักเดือนเบิด
สิบเดือนแล้ว
บ่รู้คือกัน
ประมาณเดือนสองเดือนเนาะ
มันมาฮอดสิบเดือนนี่
อืม อืม
หกหญ้า
แต่ปีกายนี้ก็ยังบ่ได้นับ
แม่
อืม อืมอืมเทื่อก็ไปรับจ้างไปอยู่บ่เทื่อไป
ไป
อืมส่วนหลายรับจ้างหยังลูก
ตอน ตอนนั้นก็ไปรับจ้างไป ปลูกมัน
อืม ได้มื้อละเท่าใดปลูกมันนี่
มื้อละแสน
มื้อละแสนเนาะ
โดย
ได้มาก็มาซื้อข้าวโลเนาะ
แม่น
โลหนึ่งเท่าไหร่ซื้อแต่เทื่อ
บ่รู้คือกันแม่ไปซื้อ
อ๋อแม่เป็นคนไปซื้อ
โดย
อืมอืมอืม อ่าเนาะ ดินก็บ่แม่นดินตัวเองเนาะดินนี่ก็ได้ดินอาศัยเพิ่นอยู่คือเรือนประตูเจ็ดปีหั้นน่ะพี่น้องเนาะคือน้องทานน้องไม้แหละดินเป็นเจ้าของเดียวกันเบิดเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเพิ่นให้อยู่เนาะ อืม
บ่อนนี้เจ้าของ เจ้าของก็คือกัน ขาย ขายก็บ่ได้
อืม
บ่อนนี้บ่มีไผเซ็นให้
อืม
ถ้าทำอาจใดก็ได้ลอยลอยละลอยสิบล้าน
อืม
ให้ชื่อ
มันแพงเนาะ
ใช่
แม่น
อ่า อ่ามีแต่สู้ๆแหล้วเนาะพากันเบิ่งครอบครัวเด้อน้องออยเด้อ
ไปเจ็บ เจ็บเจ็บ
โดย
อ่าเลี้ยงอายะเนาะเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่และเนาะพอได้เฮาเฮ็ดช่วยเพิ่นได้ก็เฮ็ดไปเด้อ
โดย
เพราะว่าเป็นลูกต่อไปเราก็ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วบัดนี้เนาะ พอเจ้ายังน้อยก็อายะให้และอุ้มเนาะยำข้าวให้กินพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า พระคุณเชื่อว่าเด็กที่บ่ลืมบุญคุณพ่อแม่ สิเจริญทุกคนเนาะ
โดย
อ่า อืมๆ <chuckles> เอาซะมื้อหน้าเดี๋ยวบุญมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
สู้ๆเด้อ
โดย
อืม
อ่าโดยโดยโดยยะโดยเออไปส
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
สบายดีป่ะลุงแน่
โดยสบายดี
นะลูกเด้อ ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มานเด้อลูกเอ้ย
โดย โดย โดยแม่โดยเอาเบิ่งอายะเลี้ยงอายะไปเด้อน้องออยเด้อ
โดย
อืม โอเคพี่น้องกันเนาะก็มา เยี่ยมยามเนาะ ทางน้อง ออยครอบครัวน้องอ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เป็นเฮือนอายะของน้องอ้อยว่าซั่นเนาะ อ่านี่แม่นเฮือนของน้องอ้อยนอนอยู่นี่แปดคนพี่น้องเอ้ย อ่านี่เป็นเฮือนใหญ่ว่าไงซะนี่เฮือนครัว เนาะต่อกันมามาตอนนี้เป็นเฮือนอายะเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะจังไดก็มาเป็นกำลังใจให้กับอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยซึ่งเป็นครอบครัวที่น้องออยเนาะพูดจาวาจาอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะเป็นเด็กที่ขยันอีกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะที่ช่วยเหลือ เจือจูนทางครอบครัวพ่อแม่เนาะ อ่า พระชาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ลาก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณขอบคุณขอบใจ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจครับบ่าวบุญ สาละวันตลอดมาแล้วก็ทีมงานเฮาเบิดสุขทุกคนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดี เบิดสุขทุกคนพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนาะ